สวัสดีค่ะโค้ชเพน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
อะไรที่ไหนคะคุณอ่อนน้อมถ่อมตัวจังเลย
สวัสดีค่ะ
อืมเจ้าเป็นอีหยังวันนี้มื้อนี้เจ้าเป็นอีหยัง
ได้รับไอ้นี่
<laughs> อ่าเจ้ามาที่ไหนยังไงบอกมานี่คือ
อืมบอก
อ่ะ
มาเร็วเอาน้ำพริก
บอกว่ามันคือ
คือคือคือมากินก๋วยเตี๋ยวอะนะแต่ว่า
คืออะไรคะ เอ่อ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแม่น้ำทิพย์แต่ว่าบ้านคุณพี่ละออ
ขอบคุณ จ้ะแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะอร่อยไหมคะ
อืม
อืม
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
อืมอร่อย ทำไมทำไมเราได้เยอะกว่าคนอื่น
นี่ นี่
อืม
อ่าคนสวยคนสวยจะได้เยอะค่ะคนสวย
เขาบอกว่า
คนสวย
กว่าจะได้น้อย
เขาบอกว่าไม่ลำเอียงแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> นี่คือของ
แสดงว่ามัน
เออ เอาใหม่เด้อ
ตอนอัน
แต่ว่า
ขอ
ตอนแรกเนี่ยจานแรกตักขึ้น
ขอ
เดี๋ยวอัน
มาติด
ขอ
นี้ของน้ำ
กัน
ขอพูดเด้อ
ทิพย์ใช่ไหม
ไม่ใช่หนูกินหมดแล้ว
เอามานั่งของของพี่
อันนี้ขอพูดด้วยว่าอันนี้ของฉันเด้อนี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งเด้อมันขอขอพูดโคราชเด้อปันฉันเป็นคนโคราชอันนี้นี่คุณแม่น้ำทิพย์ค่ะ
จะ เจ้าของ
มากินก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยกันจ้า
จ้าโอ้นี่มาบริการถึงบ้านครูออนะจ๊ะ
เนี่ย พี่ใส่ถั่วให้หมดเลยจะได้
ใส่ถั่วใส่ถั่ว
อืมอืม
ล้างชาม
ค่ะ นี่
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ
คือก๋วยเตี๋ยวแห้ง เรา
อืม
เอ่อเรามากันตั้งแต่เมื่อวานเขาไม่ใช่เราฉันน่ะบ้านฉัน
ถ้าถ้าชอบพริกป่นใส่ไปก็จะหอม
ที่นี่ เหตุ เหตุที่เราได้คุณแม่น้ำทิพย์มาทำก๋วยเตี๋ยวให้เรากินเมื่อวานน่ะกินอาหารฉันด้วยฉันเป็นคนทำทั้งลาบหมูทั้ง
อืม บรรยายไป
หมูไม่มีแดดฉันบรรยายคนพูดมากแล้วแต่เนี่ย
ถ้าอืดถ้าตีก๋วยเตี๋ยวน้ำก็จะอืดแล้วนะ
สาเหตุคนที่พาให้เรามาได้กินแซ่บวันนี้ก็คือคุณพรพันธ์นะคะคุณอีท
คนหาเรื่องนะ
มาทำอะไรคนหาเรื่องคนนี้คือคนหาเรื่องค่ะ
<laughs> คนหาเรื่อง
หาเรื่องให้ได้อร่อย
เรามา หาเรื่องแล้วมาเจอกันแล้วมา
อืม ทำกิจกรรม
นวดนะคุณแม่น้ำทิพย์และนวดแล้วก็
ปรุงมันนะพี่ ปรุงอ่ะ
แล้วก็คุณ
ตัดผม
โค้ชเพนของเรานี่ก็ตัดผมสไลด์ให้กับ
อืม
ครูอีทด้วยแล้วก็นี่
อืม
วันนี้ตอนเช้าเราก็มากิน
เลยจัดก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อะไรจัดก๋วยเตี๋ยวแห้งตอนเช้า
สำหรับชาววังพิษณุโลกนะคะ
ได้ทั้งอาหาร
ชาววังพิษณุโลกก็ทั้งอาหาร
ได้ทั้งสุขภาพดีได้ทั้งความสวยงาม
ความความสุข เอ่อแล้ววัน
ได้ทั้งความสุข
แล้ววันนี้ก็เป็นวัน
ในหมู่
อ่ะ จุดเทียนวันแรกเล่มแรกของ
ในหมู่ได้เจอเพื่อน
ของวันคริสต์มาสนะ
นะ
อืม
เขาจุดเทียนเล่มแรกวันนี้เลยฉลอง
ชตึม
นะอืม
เปิดแสงสว่างให้ชีวิตครูอ
พี่ไม่ถ่ายหน่อยก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อันเนี้ย
อ่า
เนี่ยเอาของพี่เขา
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
แอสอัพเวนอ่ะ
พอ เดี๋ยวขอคลิปเขาแล้วเราไปปิดเสียงเอา
แอดเธอแอดเวนอ่าได้ให้ให้เอาไปปิดเสียงเลยขอโทษค่ะเขาเขาถ่ายแล้วเขาก็บอกว่าไปปิดเสียงฉันนะฉันควรจะดีฉันควรจะเข้าใจดีใจหรือเปล่านี่เอาไม่เป็นไรแต่อย่างฉันเป็นคนน่ารักยังไงก็เขาก็รักฉันแหละพวกหมูซูมูนี่ฉันกะว่า
ลืม
ก็ถือเป็นวันเลิกดีนะได้มา
เลิกงามยามดีจ้า
ได้มาได้มาเยี่ยมคุณพี่
เออได้มานอนด้วยกันพ่อมันนะกองเอเล่นำกันนี่แกเอ้ยนี่
อืม เมื่อคืนนี้ก็สืบเสิร์ฟยาธาตุถึงเตียง
เออ เสิร์ฟยาทาถึงเตียง
เหมือนไปเยี่ยมคนไม่สบายยังไง <laughs> พี่บอก
เออ
ไหน
คนนี้บอกว่าเยอะ
ขอขอร้อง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 
อืมเดี๋ยวกินไปได้ครึ่งนึงแล้วนะบอกให้
คนคนนี้บอกว่าพอดีจ้าพอนี้คนสวย
อืม
ถ้าถ้าเอาพริกป่นใส่ไปหน่อยสีก็จะสวย
จ้าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวใส่ที่หลังค่ะคุณ
อืมเขา
อ่าอันนี้อันนี้เราถ่ายยาว
อ๋ออันนี้พริกป่น
อ่าเราถ่ายยาวค่ะ
เขาเป็นเจ้าแม่ทุกคน
เออเจ้าแม่เจ้าแม่ถ่ายยาวเอาเอา
แล้วนกก็จะอ้อม
เอาถ่ายให้เราด้วย
อ๋อทำไม ของพี่จะไม่สวยนะเพราะว่าพี่กิน
อ่าไม่เป็นไรละเราไม่ไม่เป็นไรอันนี้ของอันนี้ฉันเด้อนี่ฉันครูออเด้อนี่
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
ทานให้อร่อยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งของแม่คุณแม่น้ำทิพย์อันนี้ก็
อืม
ฉันก็ดูแลแขกอันนี้แขกของฉัน
อืม ใช่ไหม
อืม
เอ่อเป็นโค้ชของฉันนะโค้ชเป็นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นคือคนนั่นคือท่านนั้นคือคุณแม่น้ำทิพย์ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
และ และคนกำลังถ่ายอยู่คือ คือคืออีทค่ะ
คือ
นี่แนะนำรอบสองแล้วนะสำหรับพวกเรา
คือคนนั้นละอ่ะ จ้ะ
ไม่ก็ก็ก็เห็นฉันไงทีนี้
อาโซ่
เออ
ก็ต้อง
เอา
พวก
เอาให้เห็นฉัน
เออพวกพวกแกนี่จะไม่ยอมให้เห็นฉันเลยเนาะ
อืม
<laughs> เอาจ้ามาเซิร์นแซบ happy ค่ะจบข่าว
อืม
อืม